สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับเพื่อนเพื่อนใน Facebook และกลุ่มต่างใน Facebook และใน YouTube และใน TikTok และใน List Story นะครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับนี่เป็นเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ปางประทานพรนะครับถือเจกันองค์ยืนทรงมังกรนี่นะครับแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาตินะครับสีชมพูเข้มนะครับนะครับ เนื้อพลอยนะครับโปร่งใสนะครับเห็นไหมครับเรียนผู้ชมผมส่องกับอากาศนะครับ นะครับ นะครับ สวยงามยิ่งนะครับ เหลือบสตาร์สวยระยิบระยับนะครับเห็นไหมครับเรียนผู้ชมนะครับนะครับน้ำหนักองค์นี้นะครับ ห้าร้อยยี่สิบห้าจุดสองศูนย์ กะรัตนะครับถือว่าเป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ปางประทานพรถือเจกันองค์ยืนทรงมังกรองค์นี้นะครับที่ใหญ่นะครับแล้วเรียนผู้ชมนะครับ ไม่ต้องเลี่ยมนะครับขึ้นคอได้นะครับรับรอง นะครับคุณสุภาพสตรีนำไปเสริมมณีขึ้นคอรับรองนะครับมีแต่ดีกับดีรับรองทุกคนต้องมองนะครับเพราะเป็นพลอยทับทิมสตาร์ที่สีชมพูเข้มหวานหาไม่มีแล้วนะครับสวยงามยิ่งนะครับแล้วก็เนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับเทียนใช้ได้ไม่ทึบตันนะครับนะครับแล้วข้อสำคัญนะครับ ผมให้เชิญราคาถูกๆเองนะครับเรียนผู้ชมผมให้เชิญห้านะครับกะรัตนึงตกร้อยบาทเศษๆเองนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเองนะครับถูกๆนะครับนาทีทองนะครับตำหลักองค์นี้ผมให้เชิญไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทนะครับผมเห็นภาวะเศรษฐกิจเมืองไทยไม่ดีนะครับผมเลยให้เชิญถูกๆนะครับให้เพื่อนๆใน Facebook และกลุ่มทันใน Facebook และใน YouTube TikTok และใน List List Story ได้ได้เชิญไปสิ่งดีๆคือเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์แกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์ถูกๆไปเสริมบารมีรับรองหาที่ไหนไม่มีนะครับองค์นี้ ห้าหมื่นห้าพัน ท่านผู้ชมนะครับ นะครับ สนใจโทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนแล้วผมจะบอกสรรพคุณให้คุณผู้ชมฟังนะครับในตำราต่างๆทั่วโลกทับทิมสตาร์นี่นะครับ เขาเขียนระบุไว้นะครับจะเสริมบารมีในสิ่งดีๆที่คนเราต้องการมีครบครอบจักรวาลนะครับผมมาอธิบายสั้นๆนะครับที่เขาเขามีมีมีสิ่งดีมีมีมีสรรพคุณคุณประโยชน์มหาศาลเพราะเขาเป็นราชาแห่งพลอยนะครับทับทิมสตาร์แล้วข้อสำคัญองค์นี้นะครับเป็นทับทิมสตาร์ธรรมชาติ <coughs> ที่ไม่ผ่านความร้อนนะครับจะมีพลังพิเศษคือพลังขึ้นแม่เหล็กพลังชีวิตและพลังจักรวาลมหาศาลนะครับนักวิทยาศาสตร์จะบอกให้ฟังนะครับเขาบอกถึงสรรพคุณนะครับพลังขึ้นแม่เหล็กพลังชีวิตพลังจักรวาลและพลังขึ้นแม่เหล็กจะช่วยระบบร้อนเย็นร่างกายนะครับ นะครับธาตุลมธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟสมบูรณ์ balance ก็ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายเห็นไหมครับสรรพคุณของพลอยทับทิมสตาร์ราชาพลอยมีสรรพคุณคุณประโยชน์เสริมบารมีในสิ่งดีๆที่คนเราต้องการครบครอบจักรวาลแล้วก็ยังทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและยิ่งมาแก่เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์ปางประทานพรถือเจกันทรงมังกรนะครับสัญลักษณ์ที่ดีนะครับก็ยิ่งเสริมบารมีทวีคูณนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรียนผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับผมขายให้ถูกมากนะครับองค์นี้ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นเรียนผู้ชมท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับหาไม่มีแล้วนะครับแล้วเนื้อพลอยนี่นะครับพิเศษนะครับโปร่งใสนั่นนะครับนี่ผมถ่ายกับอากาศนะครับชัดเจนนะครับหาไม่มีแล้วนะครับและเรียนผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์องค์นี้ที่ที่แก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์นะครับนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ไปติดตามที่ YouTube ผมมุกภูมิแซ่ตั้งนะครับจะพบกับความอลังการผมยังมีภาพปันต่างๆนะครับที่ Google การันตีว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกอีกไม่ต่ำกว่าหกสิบองค์นะครับผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่าแปดร้อยคลิปท่านผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมมุกภูมิแซ่ตั้งไปดูเล่นใครเครียดเป็นบุญตาไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับแล้วก็ยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดิมและจำนวนมากและข้อสำคัญนะครับ ผมจะบอกข่าวดีท่านผู้ชมเมื่อไปชมภาพปันต่างๆผมแกะด้วยราชาพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์ที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่ Google การันตีไว้นะครับไม่ต่ำกว่าหกสิบองค์แต่ละองค์ราคาสูงนะครับเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านหลายร้อยล้านเป็นพันล้านหลายพันล้านก็มีนะครับบางชุดผมให้คุณผู้ชม สามเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลแล้วก็สำคัญติดต่อสำเร็จผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านผู้ชมก็ได้ร่วมมหากุศลกับผมนะครับต่อยอดสร้างโบสถ์แล้วได้เงินใช้อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมมุกภูมิแซ่ตั้งได้นะครับถูกใจอะไรไม่เข้าใจเลยโทรปรึกษาผมได้นะครับผมจะบอกบริษัทติดต่อผมครั้งนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าและศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ผมมุกภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพฝั่งธนเห็นไหมครับข้างหลังก็มีเหลี่ยมสตาร์สวยนะครับเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์องค์นี้ที่แก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาตินะครับปางประธานพรถือแจกันทรงมังกรนี่นะครับสวยงามยิ่งนะครับศิลปะดีมากนะครับนะครับหาไม่มีแล้วนะครับราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับหาไม่มีแล้วนะครับตามหลักองค์นี้นะครับนะครับเศรษฐกิจดีผมขายให้ไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทขึ้นไปนะครับนะครับนะครับเห็นไหมครับข้อสำคัญเนื้อพลอยก็โปร่งใสนะครับนะครับผมถ่ายกับอากาศหาไม่มีแล้วนะครับถูกมากนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับท่านผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ